สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้องเอ้ย มาแต่ปากซองพี่น้อง ไปแตกเงินให้อันแม่ยายเงิงพี่น้อง เป็นเงินกี่พี่น้อง บ่ได้อวดบ่ได้อ้างดอกเด้อพี่น้องอันนี้แบบว่าเฮากระถ่ายให้เบิ่งตามท้องเรื่องมันหั้นนะพี่น้อง แม่ยายเงิงไปยืมนำแม่ยายเขียวมื้อเช้านี่พี่น้องหมื่นหนึ่งเงินเพิ่นเองน่ะสองพันเฮาไปแตกน่ะหมื่นสอง ได้อยู่ สองสามสี่ห้าหก ได้อยู่เจ็ดล้านปลายวะ เฮาเติมน้ำมันกับแปดแสน เพราะว่ามันเหลือมาตั้งแต่มื้ออันไปหลับอัน ลูกชายยายเงิงอยู่ผูกกับท่านเบิด เลยได้เติมแปดแสนพอดีเต็มถังพี่น้องเลยอย่าเห็ดนะลูกเงินไม่ไหนอันนี้จะมาให้ไม่ไหน ไปยืมน้องน้องสาวเพิ่นหมื่นหนึ่งไปยืมน้ำแม่ยายเขียว ที่ว่าให้ฟังนี่ก็ว่าตามท้องเรื่องมันเนาะบางคนก็ว่าเออเหมือนอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหมือนขอเลยอีหยัง คันมีช่วยก็สาธุเนาะพี่น้องคันบ่มีก็เฮาก็บ่ได้ว่าหยังเพราะว่าเฮาก็ถ่ายคลิปถ่าย YouTube อยู่แล้วหั่นเด้ เฮาก็ถ่ายตามท้องเรื่องมันมีหยังเฮาก็ถ่ายลงมีหยังก็ถ่ายลงหั้นนะพี่น้องก็ อย่ามองอย่าเบิ่งเป็นอย่างเดียวหั้นนะเนาะพี่น้อง หากก็ส่วนน้อยเด้อพี่น้องผู้เว้าก็เด็กผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่เว้าดอกพี่น้อง อีกอย่างผู้เพิ่นให้เพิ่นก็บ่เว้าเนาะพี่น้องมีแต่ มีแต่ผู้บ่ให้เว้าแต่ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะคันเว้าบ่ถึกมุกถึกใจก็ดี <coughs> นั่นอีหล่ะ เฮากระถ่ายตามท้องเรื่องมันน่ะแหละพี่น้อง มีหยังกระถ่ายลง เฮากระถ่าย YouTube อยู่แล้ว อุ้ยเอากูจะแกะหึง แกแล้วมึงกินเด้อกี่เด้อ โอเคแล้วโอเคก็โอเค
ว้าว
ตอนนั้นขาวขาวพี่น้อง มาซีเอาเขาพี่น้อง สิถือไปกินน้ำแหละพี่น้อง อืมน้ำลายจนแตก ไปยืมเงินน้ำแม่ยายเขียวก็ไปสองเถื่อบ่ได้พี่น้องเถื่อที่หนึ่งนะไปแม่ยายเขียวบ่มีเงินกีบให้ แต่ลบมาถามใหม่เอาบ่เงินบาทบ่ แล้วไปเอาใหม่อีกได้เงินบาทพี่น้องวันนี้ จะว่าขึ้นไปแตกนี่ก็ได้เงินกีบบ่สิบ่ได้แตกดอก ได้เงินบาทก็เลยขึ้นมาแตกเลยมาซีเขาเลย หลายคนกันเนาะพี่น้อง บ่แล้วว่าอีกนะพี่น้องอัน เห็นลูกชายมีอย่างเงื่อนกันคลิปกินข้าวนะ บางคนก็ว่าคือเล่าบ่เต็มใจอยากไปว่าซั่น <laughs> อยากหัวนะพี่น้อง บ่เต็มก็ต้องได้ไปแล้วพี่น้องไผบอกไผแต่งตัวเองสองจิตสองใจ คันว่าบ่อยากได้เขาตั้งแต่แรก ก็บ่ต้องให้เขาลงมาตั้งแต่แรกคุณพี่น้องอ่าสิเว้าซะ สิไขคำปากคำเว้าซะ คันว่าบ่อยากได้เขาตั้งแต่แรกก็บ่บ่ควรสิให้เขาลงมาตั้งแต่เจ้าของออกมาแต่คุก ก็คือจังหวะหักว่าแพงเมียแท้ๆโทรมือหนึ่งสี่หารอบเมียมีเงินมากก็ผากได้ผากให้เมียเขาได้ให้เมียเขาลงมา บัดลงมาแล้วบัดว่าว่าสิขอเสียนไปเขาว่าว่าให้ขอให้แต่งเพิ่นว่าไปทางใหม่ลิงเงงลิงเงง เดี๋ยวว่าถามกันคักๆเลยเนาะ ปิดกล้องก็ยองกันคักๆแล้ว กันบ้าผู้นี้เมียเงิงว่าผู้ต่อไปบ่ได้แต่งยังว่าไปได้บ่ทัน <laughs> ไปแต่งหัวไปได้สิมาหลายลูกหลายเมียเอาที่ผ่านมาก็ มีแต่คอมีแต่คอเนาะคอมาเลยเลย คันว่าเอาเมียอยู่อัน เอาเมียอยู่ยะโสกับพี่น้องเอ้ย เอาเมียอยู่ยะโสกับขายอันควายไปอันคอเขาส่วนได้สนะ เลี้ยงควายอันตัวเดียวนะกะ ควายอันอีข้ามอีคูนนะ กะขาย ไปแต่งลูกไผ่ นั่นแหละพี่น้องมันยังเงึ่งแล้วจังว่า กระเทินวานเอาแหละ แล้วก็ อันเอาแล้วก็เอาซะ สิไล่เรื่องไล่ความ
กินหนังอีกแล้ว ว้าย กินหนังอีกแล้ว
บางคนก็ยังบอกเข้าใจเนาะกะวาน ของเจ้าของเป็นคนไปว่าเรื่องอันผูกแขน เรื่องแต่งเขาก็อยากได้ค่ะชิ้นสอดเขาแหละวาสนา แต่กี้นะโอ้ย ว่าแล้วว่าอีกว่าแล้วว่าอีกพี่น้องพี่น้อง ความตั้งใจเราแท้ๆเลยพี่น้องเราก็ตั้งใจสิลงมาแล้วก็สิมาผูกแขนละผูกแขนพวกเอาแต่ผูกที่เสือแหละแล้วเราก็สิลบขึ้นเมื่อจังได้ก็ดี คันว่าอยากได้เป็นลูกเป็นเมียก็ต้องไปขอข้างในอะไรพี่น้องมันเป็นความตั้งใจของเขาอยู่แล้ว ถึงเขาบอกว่าเอามือนี้มือหนาเขาก็ต้องว่าเนาะ พอจังได้แล้วก็สิลบขึ้นเมื่ออยู่แล้วนะ แต่แซงนะ อ่านคอมเมนต์เลยอย่าหัวอย่าหัวพี่น้อง บางคน อันบางคนก็ว่า หนูยังวันลืมชื่อคนน่ะเจ้าบ่อยากไปบ่อ้ายว่าซั่น <laughs> บ่อยากไปก็จะไปเดี๋ยวไปแล้วเนาะไผบอกไผแต่งไงตัวเองอะซองลาซองกือ
ออกมาแล้วก็บ่โทรหาแต่ที่แรกเลย
ท่านออกมาแล้วบ่โทรหาเขาแต่ที่แรกนั่นแหละก็แล้ว บัดเขาลงมาบัดนี้เขามีความหวังเลยแล้วเนาะบัดนี้ ห้องก็ว่าเป็นลูกเป็นเมียกันห้องบ่ทันตัดขาดกันให้ช่วงไปเขาผูกก็ดิ เขาบ่ทันว่าปะว่าห่างกันก็ว่าถากัน
จะเฮ็ดเชยไปเชยมันแล้วก็แล้ว
เออคันเชยไปเชยมันแหละก็แล้วบัดนี้บัดนี้เขาแหงเมาน้องอีเมื่อเนาะยังเงื้องเราก็คิดฮอดเนาะว่ายตัวสิมาซองล่าซองเกิดก็สิได้บ่บัดนี้ทั้งนั้นก็ผัดว่ากันเป็นเรื่องเป็นความเลย
แต่มือนะก็บ่อยากให้มีน้อยเมื่อนะ แม่ก็ว่าเอามาละมันอยากเมื่อ โอ้ยหมอก็อยากเมื่ออยู่แล้วแล้วหมอ ตีไผแล้วพี่น้องเลยบ้านไผบ้านมัน
มันก็ยังเมื่อหาแม่มันแหล้วกับบ่ตีมันอีน้อยก็ดิ
กันกับเฮาแล้วพี่น้องเมื่อบ้านไผบ้านมัน ถึงเฮาสิเลี้ยงมันก็คือเก่า
โอ้ยมันใหญ่มันก็ไปเองมันดอกก็ไปอยู่น้ำลูกน้ำเมียมัน เฮากับแพงมันแต่พวกมันยังน้อยนี่แหละมันใหญ่มันก็ไปเองมัน
ไปกับมันไป มาได้มันลูกได้พี่อยากมันอยากไปกับไปมันอยากให้มันอยู่ พาเมียมาอยู่ก็แล้วแต่มันพี่น้อง
หักแพงแล้วพี่น้องเอ้ยแพงสมลูกแท้ๆพู้นแหล้ว
ก็เป็นลูกคือเก่าแหละพี่น้อง
ว่าไงคำสันๆเลยแพงพี่น้องเออ เอาสันๆเลยคือแพงแพงอีน้อยนะ
ถึงสิให้สิว่าก็อยากให้มันเป็นคนดีพี่น้องแต่ว่าแพงคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงมามันยังแพงเนาะ
ไม่ใช่ละเลี้ยงคนเนาะ
เลี้ยงคนแท้ๆเออ ไอ้สิบ่แพงแล้วเราว่าเห็นหมู่เห็นบ่อย แล้วคนก็เจ้าก็คอมเมนต์มาว่าบ่แพงน้องอีบ่แม่นพี่น้อง แพงเรื่องแพง
อีกกึกซื้อกันได้ใช่ไหมบ่กึกซื้อ
โอ้ แพงจำลูกครับ ของลูกก็จะเอามาเป็นลูกก็แห้งพี่น้อง
เอาเขายังว่าลูกกกเขาไปทางใดเขากับคันคนเขาเจ้าถามคันมันอยู่ตอนนั้นนะเขาบ่ได้เว่าจักเถื่อได้พี่น้องว่ามันเป็นนั่น ว่ามันนั่นเป็นลูกของน้องเมียอัน อันน้องเมียอ้ายเฮานั้นแนะนำเอิ้นอ้ายซะพี่น้องอย่าว่าอ้าวอย่าว่าหยังเขาพี่น้องเฮาเคยชินเฮาอยู่มาตั้งแต่เกิดน้ำเล่าแล้วเฮาก็เคยเอิ้นอ้าย
นี่ นี่แต่เขา
เฮาบ่เคยเว้าจักเถื่อเฮามีตัวลูกเฮานี่แบบว่าเฮาอยากมันเป็นกระทบจิตใจมันนะมันก็ใหญ่เลยเนาะแบบว่า มาอยู่น้ำเฮาแต่โดนก็ยังแบบว่ายัง
นี่แต่เขาถามว่าลูกมาแต่ไสนี่ลูกแพะนี่ลูกเขานี่นะ
ยังมองแบบว่าเป็นลูกคนอื่นอยู่นะมันมาอยู่เฮาก็อยากให้ความอบอุ่นกับมันค่ะก็เจ้าถาม
เขาเขาลูกเขามาเรียก
จะว่าอัน อันอ้าผู้ซีนั่นเราบ่ได้ฮู้ได้ว่าเป็นลูกคนอื่นเราคิดว่าเป็นลูกเฮาเพราะว่าเฮาบ่เคยว่าจักเทื่อว่าเป็นลูกอันผู้นั้นผู้นี้ กับไผถามก็มีแต่ว่าลูกเจ้าของ ไผถามก็มีแต่ว่าลูกเจ้าของ นอกจากผู้เขาเจ้าเขาพังในคลิปเขาเจ้าฮู้ คันถามปากต่อปากคันมันไปนำนี่เฮาบ่ได้ว่าจักเทื่อมีแต่ว่าลูกเฮานี่ บางคนเขาก็บ่เชื่อลูกมึงสมัยใหญ่แท้เขาว่าแต่ก็ซิมบอกเขา บอกบ่ให้มันได้ยิน ก็คือความรู้สึกเฮาหั่นแหละพี่น้อง เฮาอัน มาอยู่อันน้ำพญาพามยายเงิงนี่แหละพี่น้อง ถ้าเราว่าลูกอันลูกสาวหลาเฮานี่กันมันมันมันก็รู้สึกดีแม่นแต่ว่าพี่น้อง แต่ความเป็นจริงก็เฮาก็เป็นหลานนั่นแหละ เฮาก็อยู่นี่ตั้งแต่น้อย
เฮ็ดหยังปาก
เฮาย่อมเข้าใจความรู้สึกดี ไปพี่น้องเมื่อเพื่อน เอาเงินมาให้แม่ยายเงิง
กินแล้วละห้าของหวาน เว้าละเที่ยง บ้านได้บ่บ้าน โอ้ย
เดี๋ยวมันหยอกพอพี่น้อง อ่ะแพงแม่แพงแม่อ่ะแพงแม่เนี่ยอ่ะแพงแม่เนี่ยลูกแพงแม่เนี่ยอืม
แพงเบิดที่แพงเบิดที่นี่
แพงพอนะ ฮันดี
อ่า
อ่ะแพงแม่อีกนะลูกไปแพงแม่อีกนะ
โอ้ยตัวยานได้เลยแต่รอบ
ตอนแรกไหมเป็นไง
หืม เปลี่ยนใจบ่ได้แล้วได้บัดนี้เงินก็แตกมากเลย
เบียร์กระซิบ
เออ
ซื้อยังไง
หันหน้ามายิ้มด้วยค่ะคนหล่อ
เอา อ่ะ
สบายดีพี่น้องเนี่ยวะ
ส่งส่งเลย ไปพี่น้องกินน้ำเย็นครับใช้ส่ง
หมอห้องมาผากเงิน
เอาส่งกระสันแบบนี้นะสองโตหนึ่ง
เข้าไปได้ค่ะตลาดอ้าย
เดี๋ยวเราไปได้เลยแม่พี่ไทย
จะมาไล่เรื่องบ่ได้ได้อบัดนี้
ซื้อเบียร์มาให้เบียร์มาให้เบียร์มา
อ้าวก็เอาขึ้นไปให้เขาหั่นน่ะ
ล่างหนึ่ง
โอ้ย
เอาไปแก๊สเขา
มาถึงแม่ด้วยเบียร์แก๊สหนึ่งเอา
สมได้เนาะหลายเรื่องหลายความหลาย ว่าสุดท้ายได้เอาอลีเห็นบ่
เรียนน้อยมันได้แล้วบ่เงินฮะ
ได้แล้ว
เอาส่งอันนี้คือประพะอยู่ที่ได้ของว่ะ
ว้ายบ่ทันเอาเข่าเฮ้ย ว้าย
สามสิบสองตัวนี้พอดีงามตัวนี้บ่ได้ใส่จักเถื่อส่งใหม่ๆนี่
ใจเจ้าน่ะเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ธรรมดาเลยซื่อๆนี่แล้วก็ได้
แนวใดก็ได้
เออ
เจ้าหมากก็แซงอยู่
อยู่ก็ได้บ่อยู่ก็ได้
เดี๋ยว
นี่ตัวนี้เพิ่นใส่จักเทื่อนี่พี่น้องตัวนี้
อยู่ก็ได้บ่อยู่ก็ได้มันคือหยังวะ
มันบ่แม่นเป็นชี้ตัวนี้ ตัวนั้นขับบ่
พอดี ขาอย่างไงจังเลย
อยู่ก็ได้บ่อยู่ก็ได้
ตัวนี้เนี่ย ส่งเขาไปใส่จักเทื่อตัวนี้นะ
ขามันต้องไปดัดขาเขาอยู่จักว่าไง
ตะกี้คือว่า เจ้าหักแพงแล้วแต่มือทำอิฐมันเป็นอะไรจะคือบ่จะจะคือว่าอยู่ก็ได้
อ้าวก็ธรรมดาเลย
คือจะโทรมื้อละสิบรอบ
โทษอ้าวโทษก็โทษสิเป็นหยังโทษสิฮะเป็นงามเนาะ
โอ้ย
ขา
เฮ็ดตาสะอยู่จะเป็นสะเด้ใส่หยังก็บ่คือ
เอ้า
ขามันใหญ่นะเว้ย
มันเฮ้ยบ่ได้ไง
ก่อนหากันที่ยัง
อายาย เรือสำนี่เติมน้ำมันแปดแสนเด้อ
วัน
เรือน เรือหกล้านบ่ ไปยืมมาเมื่อเช้านี่ก็ไปแตกมื้อไปแตกตอนแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> ยืมเงินแม่ยายเขียว
ครับ
คักบ่
มาจับเนี่ยก็
เขานับมาให้คักกันแล้ว
ปฏิการมันเงินไปยืม
จะได้เงินใส่น้ำมันบ่วะ
สิไปถอกเขาได้นี่
ใช่แล้วมันสิไป เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
ไปเสียวาสนะ ไปยืมแม่เขียวหมื่นหนึ่ง
เอาเงินไปให้เธอให้แม่แม่แม่สิไปตักตุ่ม ที่ใส่สอบตัวนี้มา บอกเอาไปได้สอบมันน่ะ มันสิปลา เรือบึกคือย่างกันเลย
เดี๋ยวจากล้านพอ
เฮ้ยเอาไปนี่นี่ ตัก เนี่ยแต่
มันไผลิงหน่อยมามาสอนถ่าย หึ อีลิงหน่อยนี่กุ้งกุกกุ้งกุก ทุญาป้าซะลูกป้าเอ้ย ป้าเอ้ย <laughs> เงินไม่ใช่เงินนะสองพันพี่น้อง เงินทั้งเบิดนะหมื่นสอง <laughs> ไปแตกหมื่นนะเงินยายเงินเงินยายเงินสองพันบาท เงินไม่ใช่เคี้ยวหมื่นบาท
มันสิสุก
เตรียมเดินทางมืออื่นพี่น้องเอ้ยสำนีแล้วเด้อคลิปนี้ก็เลย